ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทองใสพารวยนะครับ เอาสำหรับเช้านี้ก็ได้มีโอกาสได้เดินทางมาที่ วัดป่าผมปริศนานะครับ ซึ่งเดินทางมาหาหลวงปู่จ่อยเพิ่นนะครับเนาะ ซึ่งมื้อนี้หลวงปู่เพิ่นก็กำลังจะออกไปทางนอกนะครับฉะนั้นแล้วแอดก็ได้ จะได้รีบเร่งเข้าไปกราบนมัสการหลวงปู่นะครับ แบบนี้มาเข้าไปกราบนมัสการหลวงปู่นำกันเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ครับกราบนมัสการครับหลวงปู่ครับ
อืมอืม
เป็นจังไดน้อครับหลวงปู่วันนี้นิมิตฝันดีแล้วบ่ครับ
ก็ ก็ฝันก็คือบ่ฝัน
อืม
งูตกลงมาใส่
ครับผม
หลังนี่ดีมันบ่กัด
ใหญ่บ่ครับตัวใหญ่บ่ครับ
งูเขียวทอน ท่อเล็บมันละท่อนิ้วก้อย
อ๋อ
มันบ่กัด
ครับ
งูตกมันสิมาให้โชคให้ลาภมันจังไดก็บ่ก็บ่ฮู้เนาะ
เอาอยู่ในศาลานี่บ่ครับหรืออยู่
อยู่เนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้ล่ะงูตกมาจากเพิ่น
โอ้
นั่งพิจารณาอยู่งูเลยลงมาตกมาใส่
ครับแต่หลายคืนแล้วบ่ครับหลวงปู่แต่หลายมื้อแล้วบ่ครับ
ก้อนเลขออกประมาณโอ้อันหลังเลขออกมันจะหาหกหมื่นละ
ครับ
หลังเลขออกแล้ว
ครับผม
ก็เลยงูตกมาใส่ตามปกติ ขึ้นโค้งหลังคาหลังนี่แหละปูนอนอยู่ปีข้างนอก ปูหลับ
ครับผม
งูเห่าขึ้นไตปูสร้างเชื่อมเหล็กอยู่น่ะมองเห็นปูเห็นงูขึ้นปูปูนอนหลับอยู่ในปี
ครับ
เขาทวงว่าปูปูงูท่านนะ ปูเลย ก็หูจะว่าเป็นงูก็บ่มือปัดเพราะเป็นงูเห่า
ครับผม
ก็เลยตีเจ็ดหก
อ๋อ
อ่าตีเจ็ดหก
ครับผม
ก็ซื้อเจ็ดเจ็ดหกหกเจ็ดฮะนี่มันมาออกเจ็ดเก้า งวดนั้นออกเจ็ดเก้า งวดรุ่นมามันออกเจ็ดหก เออ
โอ้ครับตั้งแต่โดนแล้วบ่ครับตั้งแต่เริ่มขึ้นโครงหลังคาแต่ขึ้นโครงหลังคาศาลาบ่ครับ
อ่าอันนี้อันนี้มันหลายปีแล้วเออฮานี่ อันนี้ความเป็นจริง
ครับผม
ก่อนเลขออกนี่ละในค่ายุนงวดนี่ละ งูตัวนี้มาตกใส่อีกหลังปูนละ
อืม ครับอยู่หลังคาหลังเก่านี่ครับ
เออหลังนี่ละมองปูนั่งเลยละเนี่ย
ครับผม
ท่อนิ้วก้อยน่ะ ตกลงมาใส่ปูก็ตีเจ็ดหกหกเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
แต่งวันนี้เป็นงูเขียวแม่นบ่ครับ
เป็นงูเขียว หัวเขียว บ่เป็นงูเห่าคือเก่า
ครับ
อ่าก็เลยเอาจังสั้น ก็คิดว่ามันลงมาแล้วปูก็ตาบ่เห็นหงก็เลยเอา ค่อยๆขยับออกมันก็เฮ็ดมัน ตาบ่บ่เห็นหงมันเห็นเป็นวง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 กลมนี่นะมันโค้งอยู่นิสัยมัน อยู่ทางหลังปูนปูขยับมานะลักษณะแบบนี้มันอยู่โค้งๆปูได้ค่อยขยับออกไปแล้วก็
ครับผม
ยกอาจจะนาเนี่ยไปสลัดสลัดมันก็ยังโค้งๆอยู่ที
โอ้ให้ว่าตกลงไปยังเป็นโค้งอยู่เดียวครับ
โค้งคือเก่าคือที่เสลมจังไดก็มูจัก
โอ้เพราะว่าตกมาสูง
เออความสูงความสูงเติบเลย
ครับผม ครับผมตกลงมาก็สามเมตรกว่าสี่เมตร
เออก็คือมั่นใจคือเจ็ดเก้าเจ็ดหกก็กลับน้ำบนล่าง แล้วก็สามเจ็ดอ่าเออไม่ละสามสี่ศูนย์
อ๋อที่ปู่มันใจสามตัวนี่คือสามสี่ศูนย์สามสี่ศูนย์นี่เป็นมากบ่หรือว่าเป็น
เออ เออเป็น
นั่นอยู่ครับ
ในนี่ละ
โอ้ครับผม
แต่ใน เลขสามตัวนี่สามสี่ศูนย์
สามสี่ศูนย์
เจ็ดหกเจ็ดเก้า กลับน้ำ
เจ็ดหก
บนล่าง เป๊ะเลย
เจ็ดเก้า โอ้ได้ซื้อได้บ่เนาะครับหลวงปู่เจ็ดเก้านี่
อย่าง
เจ็ดเก้านี่บ่มันอั้นแล้วบ่เนาะครับ หลวงปู่มักตัวได้หลายที่สุดครับ
ก็คิดว่าตีร่วมก็คือเจ็ดหกกับเจ็ดเก้ากลับพร้อม
อ๋อครับ
เพราะว่ามันออกต้องออกนั่นในสองหลักนี่ บ่บนกลางสินะ
ครับผม
สามเจ็ดสี่นี่ก็อย่าไปปะอย่าไปทิม
สามเจ็ดสี่
โอ้ย
สามสี่
สามสามสี่ศูนย์นะ
สามสี่ศูนย์
เออ
ครับผม
สามสี่ศูนย์แค่นั้นแหละเลขสามหลัก
โอ้มีตัวนี้มาครับสามหางเท่านี้
เออแค่นี้เออ
ปล่อยหน่อยๆเนื้อๆเลยป่ะครับ
ยังยังขึ้นยังขึ้นมันก็แค่แต้มเดียว ตอนอยู่นี่มันขึ้นมาลงเห็นบางง่วงไว้แล้วศูนย์สามหกออกศูนย์สามเจ็ด
ครับผม
เออจริงๆนะอยู่นี่ขึ้นลง
เอา งวด งวดนี้ถ้าขึ้นจะบ่เป็น
ต้องสี่หนึ่ง เออลักษณะ คือความหมายที่กัน
อ๋อจะขึ้นจะลงตัวหนึ่งมักจะขึ้นลงตก ตัวหลังบ่ครับขึ้นตัวกลางนี่บ่
จัก มันบอกเขาก็บอกบ่ได้เพราะว่าจักบางเทื่อตัวหน้าตัวหลังตัวหน้า ก็ ก็เขาก็บ่บอกไว้จังซี่นั่นดูล่ะ
ครับผม
เพราะว่าต้องขึ้นลงตัวนึงเพราะว่าปูหนึ่งกับศูนย์มันหนึ่งกับศูนย์มันก็ตัวเดียวกันก็ได้เอาหนึ่งกับศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์สี่หนึ่งสินะ
ครับผม
นั่นไปไหน
เกิดกันสี่หนึ่งไว้น้ำเนาะครับหลวงปู่
เออ เออสี่หนึ่งกันไว้
สี่หนึ่งกันไว้
มันบ่แม่นน้อยๆงวดได้มานี่ก็ได้
ครับ
งวดนั้น
งวดนั้นปู่ก็วงให้ผิดตัว
บอกอยู่
<laughs> บอกลงอยู่แต่ว่า
บอกเจ็ดหนึ่ง
วงผิดตัวครับเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสาม
เดี๋ยวมัน ออกเจ็ดสอง
ปู่วงเจ็ดหนึ่งออกเจ็ดสองนะครับ งวดที่ผ่านมาปู่ได้ตัวใดกว่าครับศูนย์ยังก็
ศูนย์สามหกออกศูนย์สามเจ็ด
ไปออกศูนย์สามเจ็ด
ผู้ประเทศฝ่ายยุ่งไปได้มัน อันนี้ก็จะไปกฐินกลับมาสิขึ้นเชียงใหม่นะ ขึ้นเชียงใหม่สิบ่ได้มาง่าย
ครับผม
เชียงใหม่วันที่สิบเจ็ดขึ้นเครื่องบิน
โอ้ไปทั้งเครื่องเอา
ไปเครื่องลงลงเชียงใหม่ ต่อรถเอารถทัวร์ไปเชียงรายต่อ
อ๋อครับผมเอาใครนอกออกพรรษาแล้วครับไปหลายๆมื้อ
มันนั่นก็ซื้อเบื้องมาฝากนะเจ้ารุ่น ติดรถมันเลย
โอ้ถือพอได้ซื้อกระเบื้องมา ปูศาลาซอยปูเนาะ
ซื้อเบื้อง
เนี่ยครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ตัวเลขแนวทางของหลวงปู่จ่อยวัดผมปริศนานะครับ ก็คือสามสี่ศูนย์นะครับถ้าขึ้นเท่าลงปูว่าก็จะเป็นสามสี่ หนึ่งนะครับ หรือว่าถ้าขึ้นตัวกลางก็จะเป็นสามห้าศูนย์ประมาณนี้ป่ะครับ
เออลักษณะ
ถ้าขึ้นนะครับเดี๋ยวห้าศูนย์ลงไปปูน้ำกันนะ ห้าศูนย์
ลงลงสามศูนย์น้ำรถได้ สามศูนย์ร่องตัวร่องสี่ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์
อ๋อครับ ครับอันนี้เพิ่นจะตัดเอาดอกครับเอฟ
เออเออ
ซีมันจะตัดเอาดอกครับหลวงปู่
เขาสิตัดเพราะเหล็กในสามตัวเขาจะตัดเอา
ครับผม ก็ตัดเลนได้ครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับตัดแล้วแล้วถ้ามักถ้าชอบก็หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกสี่นี่นะครับ ซึ่งหลวงปู่เพิ่นก็ มีจิตเมตตานะครับเพิ่นปล่อยให้นะครับเพื่อว่าถ้าถูกก็ได้พอได้มาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างทางศาลานะครับ
ซอยเบื้องเลยเด้อ
ครับหลวงปู่เพิ่นก็ปูพื้นกระเบื้องศาลาแล้วครับซึ่งตอนนี้ยังบ่ทันได้แล้วเสร็จอยู่ครับ ขาดค่าช่างนะครับ
ค่าจ้างค่าปูนทราย
ปูนไส้ก็ยังบ่ทันพอที่ครับหลวงปู่
มันบ่ทันมีบ่ทันมีเลยล่ะ
ปูนไส้บ่มีมีแต่กระเบื้องกับ
บ่มีจักอย่างมีแต่เบื้องบ่กินกอง
กับ กระเบื้องก็น้อยๆนะครับเนาะบ่ทันได้พอนะครับ
อ่า ยังขาดหลายอยู่
ขาด กระเบื้องขาดค่าช่าง แล้วก็ปูนไส้นะครับ
ผู้บาทผู้เบื่อ
ครับปูนละเล็กละน้อย
สมทบกัน ขอความเมตตาอย่างญาติโยม
ครับผม
อนุเคราะห์ ผู้ช่วยผม บ่มีอยู่ของเด้อหลาย
ผมปริศนานี่ติ ครับผม เอาจังใดก็ให้เขาเต็มๆเด้อครับหลวงปู่งวดนี้ก็จะขึ้นจะลง เข้าตรงๆนะครับงวดที่ผ่านมาสามตัวขึ้นลงตัวหนึ่งนะครับพลาดตัวหนึ่งนะครับเนาะ ปูเพิ่นให้ศูนย์สามหกไปออกศูนย์สามเจ็ดนะครับซึ่งช่วงช่วงนี้งวดนี้นะครับปูให้สามสี่ศูนย์นะครับถ้าขึ้นก็จะเป็นสามสี่หนึ่ง หรือว่าถ้าขึ้นตัวกลางก็น่าจะเป็นสามห้าศูนย์นะครับอยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนสองตัวก็คือเจ็ดหกแล้วก็เจ็ดเก้าปูเน้นอยู่ที่เจ็ดเก้านะครับกลับด้วยเพราะฉะนั้นหลวงปู่คนว่า
เออ กลับด้วยบนล่างรถ เป๊ะเลยล่ะ
ครับผม ครับ
บ่หน่อยก็หลาย
ก็หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับ ถ้าพ่อมักก็ชอบกับพานนะครับเด้อทางช่องสนับสนุน
น้ำห่อนนะเจ้า น้ำห่อนเจ้ากาแฟ
ให้หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกสี่นี้เท่านั้นนะครับทางช่องไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันสิ่งอื่นแต่ประการใดนะครับ
แต่เสียงดวงลูกละ
ครับผม
พระเพิ่นก็หามไม่ได้แต่ว่าเสียงดวง
ครับ
เออ อันเป็นปัจจัยเทวดาลูกละ
ครับผม
เป๊ะได้ละ
อ๋อหลวงปู่มั่นใจครั้งนะครับว่างวดนี้เป๊ะว่าสันหลวงปู่เพิ่นว่านะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ
ขั้นตาม เป๊ะได้บาทสองบาท ทำบุญ โมหวังหลายวัดผมเนี่ย
เดี๋ยวจะ
<laughs>
เงินบ่เนาะบัดนี้ ซอยปูนปูจักสอบดู เอานี่สิล่ะ มัน หลวงปู่ดูพอได้โชคพอได้ใส่อีก
มันจะออกดอก เปิดประตูไว้เปิดประตูไว้มันก็ยากมันบ่ซื้อแล้วบ่
เจ็ดเก้า
ครับมื้อนี้ก็ได้มาซอยปูนปูเนาะครับเนาะ
ก็คิดว่าปีแต่ว่า
ได้จาก
ใจก็อยากได้เอาอย่างละห้าสิบพุ่นล่ะยายมัน
ผู้ละเล็กละน้อย
คือว่าปัจจัยบ่มี
เจ็ดเก้าสองใบอยู่ที่ฟูค่าออกตัวนี้
เมื่อวานนี้ก็ไป ทำบุญกฐินนะครับไปวัดละเล็กละน้อยเช่นกันนะครับ
เออ เฮาก็บ่ฮู้
วันนี้ก็เลยได้มีโอกาสมาซอยปูนหลวงปู่นะครับเอาจังใดขันงวดนี้ ตัวเลขแนวทางของหลวงปู่เขาก็ซอยกันได้ครับเด้อซี่ทุกท่านครับ บ่ได้ค่าปูนค่าทรายค่าสร้างนะครับหรือว่าค่ากระเบื้องผู้ละกองสองกองไปนะครับ
โมทนาร่วมบุญ
ซึ่งวัดของหลวงปู่เป็นวัดป่านะครับเดี๋ยวแอดจะไปถ่ายถ้ำทางด้านนอกให้เบิ่งอีกเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับ
เพิ่นบังตาด้วย
เอาก็ <laughs> หมดเพิ่นไปแล้วออกมาติ เอาก็คันนั้นก็กราบขอบพระคุณหลวงปู่หลายๆครับหลวงปู่เพิ่นจะไปธุระข้างนอกนะครับเด้อ
อ่า
เอฟ ซี ทุกท่านครับก็เลย ได้มีโอกาสได้สนทนากับปู่เล็กๆน้อยๆนะครับ
ร่วมทำบุญปีใหม่
ครับผม
โชคดีปีใหม่ลูกหลา
ครับอีกจังน้อยกับปีใหม่แล้วเนาะครับเนาะ
ให้เป๊ะเลย <laughs>
ครับ
บ่บนก็ล่างถ้ามาบนมาบ้านเจ็ดหกเจ็ดเก้าบนบ่บนก็ล่าง
ครับผม
สามสี่ศูนย์ให้เป๊ะหลักหนึ่ง หลักใดอยู่อยู่นั่นนี่ล่ะ
ครับ
บนล่างพร้อม
ครับขอบพระคุณหลวงปู่หลายๆนะครับสาธุ
อ่าสาธุสาธุ เจริญพรดีไม่แห้ง ดินทักษาเทวดาคุ้มครองเด้อให้โชคให้ลาภน้ำกัน
สา ธุ นี่ใส่เห็นเลขอยู่ใส่อีกบัด
เจ็ดหาไปยี่แขนมาหักเป็นบาลัย
เห็นหรอ
นี่รอนี่แหละมันเจ็ดหามาเมืองกึ่งมัน
เดี๋ยว
มันเป็นอย่างคือเจ็ดเก้านี่ล่ะ
เจ็ดเก้าอีกเหรอมึงเจ็ดเก้าให้ได้สิซื้อได้ มูเต็มแล้วติ เอาไม่บัวฟันแม่นก็เห็นอยู่องค์พระอยู่วัดป่าผมปริศนานี่นะครับ เจ็ดเก้าอีกแล้วครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ เจ็ดเก้าของหลวงปู่ก็เจ็ดเก้าอีกเอาเอาลงไปเจ็ดเก้าจะซื้อได้บ่ เอาขั้น มีฉลากกินแบ่งรัฐบาลก็หยิบจับไว้เลย เอฟ ซี ทุกท่านครับเจ็ดเก้านะครับ ซึ่งหลวงปู่เป็นไหนกับเจ็ดเก้านะครับแม่บัวมาเห็นอยู่องค์พระกับเจ็ดเก้าเช่นกันนะครับ เอาหลวงปู่เพิ่นจะไปธุระ ไปกฐินวัดอื่นนะครับเนาะฉะนั้นแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านก็ คงจะได้เบิ่งได้ชมเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางกระดังที่ได้ลงให้นะครับเอาลองเบิ่งได้ครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับหลวงปู่จ่อยวัดผมปริศนานะครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมาพลาดแต้มเดียวนะครับสามตัว ศูนย์สามหกนะครับแต่ฉลากออกศูนย์สามเจ็ดนะครับ งวดนี้ลองเบิ่งว่าจะเข้าตรงๆหรือไม่นะครับ ก็ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมนะครับ เอาก็ติดตามในคลิปต่อๆไปนะครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับ กดแชร์ขอให้ได้กดไลค์ขอให้รวยนะครับ รวยๆไปด้วยกันวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกสี่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติการถ่ายทำไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีทุกทุกท่านครับผม